ที่นี่ก็คือร้านบ้านขนมเปี๊ยะเพลินพิศค่ะที่ฝ้ายพาพี่หนุ่มและน้องอดามกินที่นี่เพราะว่าฝ้ายเคยได้ทานแล้วคือเพื่อนฝ้ายเป็นคนพิษณุโลก
เออ ครับ
แล้วเขาก็ชอบซื้อไปให้ฝ้ายที่แบบที่มหาลัยตอนเรียนฝ้ายก็แบบเวลาเขากลับมาเนี่ยจะให้เขาซื้อมาให้เยอะๆตลอดเพราะว่าที่เนี่ยมันจะเป็นขนมเปี๊ยะที่อร่อยมากอะ
อืม แล้ว
แล้วก็หอมแบบมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นเทียนอะ
อ๋อเขามีสูตรวิธีทำของเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ซึ่งจริงๆไอ้ขนมเปี๊ยะที่มันมีกลิ่นหอมเทียน
ควันเทียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรประมาณเนี้ยมันหาทานยากมากแล้วที่นี่ก็ไม่หวานจัดด้วย
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้น
ไปดู
ไปดูไหมไปดูไหม
ใช่ไปดูเพราะฝ้ายเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าวิธีการทำเขาเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ครับ
และที่นี่ก็คือขนมเปี๊ยะเพลินพิศของฝากที่หลายคนห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะที่นี่อร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ เห็นบรรยากาศร้านแล้ว รู้เลยนะคะว่าจะต้องเป็นร้านชื่อดัง ลูกค้ามีมากมาย เพราะในขณะที่เรามาเนี่ยก็มีลูกค้ามาเยอะแยะเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เราลองชิมกันก็พบว่ารสชาติที่เนี่ยขนมเปี๊ยะอร่อยเลิศหวานกำลังดี และที่สำคัญก็คือนุ่มลิ้นมากๆสำหรับใครที่มาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ ความอร่อยหอมนุ่มของขนมเปี๊ยะที่นี่จะต้องถูกปากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ บ้านขนมเปี๊ยะเพลินพิศค่ะ ดิฉันเพลินพิศโลเกตค่ะ
ร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
ประมาณ 30 ปีแล้วค่ะ ก็จุดขายก็อยู่ที่เป็นความหอมแล้วก็แป้งนุ่มอะค่ะ เราใช้เทียนอบนะคะ เทียนอบขนมอะนะคะ ทุกๆคนก็จะรู้จักอะนะคะ ก็แบบว่าเราจุดเทียนแล้วก็จุดให้มันไส้มันแดงขึ้นมาแล้วเราก็ดับแล้วก็เอาไปอบในตู้ที่ปิดสนิทอะค่ะเนี่ยค่ะ ลักษณะเทียนอบจะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราจะจุดวิธีการจุดยังไงคะ
ค่ะจุดที่ไส้ค่ะ แล้วก็ให้มันติดจนกระทั่งแดงแล้วเราก็ดับ
คือหมดทั้งหมดเลย
ทั้งสองข้างอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ดับแล้วก็อบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปิดเข้าตู้ที่สนิท
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เห็นป้าบอกว่าเทียนนี้ต้องไปสั่งที่
อ๋อสั่งที่กรุงเทพอะค่ะ เป็นเทียนที่เป็นกลิ่นหอมที่แบบถูกใจ แล้วก็ถูกใจทุกๆคนด้วยอะค่ะ อ๋อ ขนมเปี๊ยะเราขายไม่แพงอะค่ะ กล่องขนาดนี้ 75 บาทอะค่ะ
75 บาทมีประมาณกี่ลูก
20อะค่ะ มี 20 ชิ้นค่ะ
เก็บได้นานไหมคะ
เก็บได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งคือขนมของเราไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะ ได้อาทิตย์เดียวค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 055 304 850 นะคะ ขนมของเราก็แบบเป็นขนมที่ใหม่สดทุกวันไม่มีวัตถุกันเสียนะคะ แล้วก็ทานแล้วปลอดภัยอะค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านราตรีเย็นตาโฟด้วยลำแข้งนะครับ เพราะอะไรถึงต้องมีด้วยลำแข้งสงสัยไหม
นั่นน่ะสิมัมมี่ก็เข้าใจว่าด้วยลำแข้งนี่คงเป็นแบบว่าเขาทำมาด้วยลำแข้งเขาเองไง
เรายังหาคำตอบไม่ได้เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของร้านดีกว่าได้ข่าวว่าพี่เขาชื่อพี่ต้น
อ๋อพี่ต้นเอาไม่ใช่ชื่อราตรีเหรอ
เดี๋ยวไปคุย ไม่ใช่มีพี่ราตรีด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปคุยพี่ต้นด้วย
<laughs> โอเคค่ะ
นะครับเข้าไปดูกันครับ
ค่ะ
ร้านที่เรา3คนตั้งใจจะมาฝากท้องก็คือร้านเย็นตาโฟราตรีค่ะ เป็นร้านที่เขาว่ากันว่าอร่อยเด็ดในแต่ละวันมีลูกค้าแวะเวียนมาทานกันมากมาย ที่มาของร้านนี้จะเป็นยังไงทำไมต้องตั้งชื่อว่าเย็นตาโฟราตรีด้วย เราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คนไหนพี่ราตรีครับ
ค่ะ
นี่พี่ราตรีนะครับ
ค่ะ
พี่ต้นคือคนไหนครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พี่ราตรีครับทำไมถึงต้องเป็นเย็นตาโฟราตรีและทำไมถึงต้องมีด้วยลำแข้งครับ
ก็เมื่อก่อนขายตอนกลางคืนนะคะเก็บขายเก็บประมาณตอนตี 2อะค่ะก็เลยชื่อราตรีค่ะแล้วก็ด้วยลำแข้งก็คือสู้มาด้วยลำแข้งแล้วก็พอดีคุณคำลนมาถ่ายรายการด้วยลำแข้งค่ะเพราะว่ารู้ว่าสู้มาด้วยลำแข้งอะค่ะ
อืม อ๋อ ที่นี่มีอะไรเด็ดยังไงบ้างครับ
ก็มีเย็นตาโฟทะเลรวมแล้วก็มีเย็นตาโฟต้มยำมีหมี่กรอบเย็นตาโฟแล้วก็มีเย็นตาโฟดั้งเดิมอะค่ะคือรสชาติดั้งเดิม
อ๋อ
ค่ะ
ที่ลูกค้าชอบสั่งมากที่สุดคืออะไรครับ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็เป็นหมี่กรอบเย็นตาโฟค่ะ
มีกรอบเย็นตาโฟ ทำไมถึงคิดสูตรนี้ขึ้นมาครับ
ก็เคยแบบเห็นมีราดหน้าหมี่กรอบก็พี่ก็เลยลองดูว่าหมี่กรอบเย็นตาโฟเนี่ยจะดีไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองทำค่ะลูกค้าก็ตอบรับดีอะค่ะก็เลย
อืม แล้วเปิดมานานนะครับพี่นี่
ที่นี่เพิ่งเปิดค่ะที่นี่เพิ่งจะย้ายมาได้เดือนกว่าๆค่ะ
นอกจากสูตรที่เห็นแล้วแล้วมีอะไรภูมิใจเสนอไหมครับ
ก็มีเย็นตาโฟทะเลรวมค่ะตอนนี้ลูกค้าสั่งเยอะค่ะ
ครับผมถ้าสมมติว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่ามาเที่ยวตั้งแต่มาเที่ยวพิษณุโลก
แล้วก็ต้มยำ
ตามหาร้านนี้ได้ยังไงครับ
ก็จะมี ทางGoogle นะครับ search แผนที่นะครับเข้ามาพิมพ์ร้านเย็นตาโฟราตรีหรือว่า จะเข้าทาง Facebook Fanpage ก็ได้ครับ
มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีครับ085 ครับ 0503569 ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปชิมเย็นตาโฟก่อนนะครับขอบคุณครับ
รสชาติของเย็นตาโฟที่นี่อร่อยมาก และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยนะคะ ซึ่งฝ้ายก็ชอบมากเลยล่ะค่ะ แต่คุณผู้ชมจะชอบหรือไม่ต้องมาลองพิสูจน์กันนะคะ